ค่ะท่านผู้ชมนะคะ ตอนนี้ก็มาหาปู่นะคะ มาหา คุณป้านกร้องนะคะ แต่ ยังไม่เจอนะคะ วันนี้นะคะ ที่ตำหนักของปู่อนุชิตปู่ชุดขาวอยู่นะคะ ท่านผู้ชมนะคะ พอดีนะคะก็ มาส่งให้ท่านผู้ชมนะคะ ดู เห็นเห็นอะไรนะคะปู่
เห็นพญานาค
เห็นพญานาคบ่
อืม อืม
อ๋อพูดยังไม่ทันขาดคำค่ะท่านผู้ชมมาแล้วนะคะ คุณป้านกร้องมาแล้วนะคะ
ពីទៅខ្នោះតែទៅចាក់អ៊ីណា
แต่ว่าเอดเนให้ท่านผู้ชมดูดูหินพญานาค อ่าด้วยกันก่อนนะคะ เพราะว่าเอดเอดมาก็ไม่เคยส่องเลยเนาะปู่เนาะ
อืม
ค่ะวันนี้นะคะ ปู่ก็เอามา เอาออกมานะคะ ให้แอดมินนะคะส่อง ให้แอดมินส่องนะคะ ก็ตอนแรกก็อยู่ฝั่งนู้นนะคะ แต่ทีนี้ก็หัน ปู่บอกว่าแอดแอดมี sense ว่าอย่างนั้นนะคะท่านผู้ชมแอดก็ว่าไม่เคยเห็นตัวเลขนานแล้วนะคะ ปู่ก็เลยให้มาส่องเรียกแล้วเรียกอีกนะคะ ท่านผู้ชมก็เลยมาส่องให้ท่านผู้ชมดู เห็นเป็นตรงนี้นะคะ ฝั่งนู้นจะมองไม่เห็นเลยนะคะนี่มาดูฝั่งนี้นะคะ ก็เห็นเป็นสี่ใหญ่ เป็นเลขสี่ใหญ่เด้อนะคะ ตรงนี้นะคะนี่ ตรงนี้ก็เป็นเลขเก้าแต่เป็นเลขเก้ากลับ กลับหัว สี่ก็มาอย่างนี้นะคะสี่เนี่ยสี่มาอย่างนี้แต่ว่าเลขเก้ากลับหัวนะคะ อย่างนี้นะคะ ให้ท่านผู้ชมส่องดูด้วยกันเด้อนะคะ เพื่อ หินพญานาคนี้จะให้โชคลาภเนาะค่ะเนาะ ที่ตำหนักของปู่นะคะ ซึ่ง ก็มีรูปเหมือนของหลวงปู่สวงนะคะ มาประดิษฐานไว้ตรงนี้ด้วยนะคะ มีสององค์นะคะปู่เนาะ
อืมมีสององค์
รูปของปู่นะคะหลวงปู่นะคะ
อืม
ก็มีสององค์นะคะ
องค์ต้นโพต้นไทร
องค์องค์นี้เป็นองค์แรกเนาะปู่เนาะ
องค์แรกเลย
ค่ะ
อืม
ค่ะก็สวัสดีปู่ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะปู่
อืมจ้ะสวัสดีจ้า
จ้าสวัสดีปู่นะคะมา
อืม อืม
รอคุณป้านกร้องตั้งนานแล้วนะคะปู่ก็เลย
อืม
ให้เอสส่งนะคะ
อืมเออส่องดู
จ้ะ
อืม แล้วเขาก็
แล้วก็ปู่
มี
อยู่ฝั่งโน้นอยู่ที่ต้นโพต้นไทรอีก องค์หนึ่งเนาะค่ะปู่
อืม
จ้ะ อันนี้ก็ให้ท่านผู้ชมดูเด้อนะคะเพื่อ ได้โชคได้ลาภจากตรงนี้ไปเนาะค่ะปู่เนาะ
มี อืม อ่ามีวาสนา
จ้ะแต่แอดมินแอดมินีเห็นเป็นสี่เก้าเก้าสี่
อืม
หรือว่าสี่หกก็ได้เพราะว่าหกกับเก้าตัวเดียวกันนะคะ
ใช่
อันนี้คือปู่ไม่ได้บอกตัวเลขนะคะ อย่าเข้าใจผิดเด้อนะคะ
อืม อืม
ว้าวพอมาดูอย่างนี้เห็นเป็นเลขสองอีก
อืม
เก้ากับสี่คือมัน มันเหมือนเลขสองอ่ะปู่
อืม อืม ตัดเอาลูก
พูดไปพูดมาเยอะจังเลยตัวเลขนี่ตัวเดียวกันแต่ว่ามันเป็นหลายตัวน่ะ
อืม
ตอนแรกเห็นเป็นสี่เก้า โอ้ย เออเก้าสี่สี่เก้าก็ถูกเลยเนาะ
อืม
ทีนี้ก็มองอีกทีหนึ่งเก้าน่ะ เก้ามันหันหัวมาอย่างนี้เหมือนเลขสอง
อืม แล้วแต่วาสนานะลูกนะ
จ้ะเหมือนเลขสองเหมือนเลขเจ็ดอย่างนี้นะคะ
อืม เราอยู่ที่โชควาสนาอยู่ที่ดวง
ใช่ค่ะ ดวงของใครก็ของคนนั้นนะคะ
อืม ใช่ ปู่ให้แล้วให้ไปอย่างนี้ก็เอาอย่างนี้กันเอา
จ้ะ
อืมเรื่องแบบนี้มันมองไม่เห็นหรอกลูกเอ้ย
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วแต่บุญของใครของคนนั้น
อืม ใช่
โชคลาภวาสนาเหมือนกัน แข่งกัน แข่งเรือ
แข่งเรือแข่งพายนะแข่งไม่ได้หรอกไอ้แข่งได้อยู่หรอกแต่ไอ้แข่งวาสนาเนี่ย
แข่งพายแข่งได้ แต่ว่าแข่งโชคลาภวาสนาไม่ได้เนาะปู่เนาะ
ไม่ได้
จ้ะ
อืม มันอยู่ที่เรามีบุญ
จ้ะ
วาสนาแค่ไหนแค่นั้นเองลูกเอ้ย
จ้ะ
เราอย่าไป นั่นเราก็ถือว่าเราได้บุญได้กุศลก็ขอให้หนุนเราได้มีโชคมีลาภแค่นั้นแหละ
จ้ะ
อืม
ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วเราปู่อันดับแรกเนาะ
อืมใช่
ค่ะหนูก็ขอให้สุขภาพหนูแหละแข็งแรง
อืม อืมขอให้
ถ้าเราแข็งแรงนี่อะไรก็ทำ
อืม
เราก็ทำหาเงินได้อะเนาะปู่เนาะ
ใช่เราขอให้เรามีสมาธิมีสติสัมปชัญญะ
จ้ะ
อืมไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้ อืมถือว่าไปได้มาได้คิดได้ อืมก็ถือว่าดีแล้วนะ
จ้ะ
อืม ไอ้เรื่องโชคเรื่องดวงเรื่องอะไรก็อยู่ที่ว่าเราเนี่ย
จะมีไหม
จะเชื่อมากน้อยแค่ไหน
จ้ะ
อืมจะศรัทธามากน้อยแค่ไหน
ค่ะ
อืม ถ้าเราเชื่อเราก็ลองดูถ้าเรามีบุญวาสนา เราก็ได้ถ้าเราบุญเรายังไม่ถึงมันก็ไม่ได้
จ้ะ จ้ะ
อืมเป็นอย่างนั้น
ค่ะ อันนี้มาฟัง
อืม
มาฟัง
อืม
คำสอนเนาะของปู่เนาะค่ะเนาะจ้ะ
อืม อะไรก็แล้วแต่มันมีเกิดมันก็มีดับ
ค่ะ มีขึ้นก็มีลงเนาะปู่
มีขึ้นก็มีลง มันเป็นอย่างนี้
จ้ะ
อืม ถ้าเราเนี่ยไปยึดมั่นถือมั่นมากเข้ามันก็ทุกข์
จ้ะ
ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ อืมวันนี้เราต้องทำอย่างนี้ให้ได้
ค่ะ
เราต้องทำให้สำเร็จแต่เมื่อวันเวลามันทำไปแล้วมันก็เกินเวลาที่เราต้องการมันก็ไม่สำเร็จก็ถือว่านั่นแหละ คือมันไม่แน่นอน
จ้ะ
เราอย่าไปยึดติด
ค่ะ
อืมเพราะฉะนั้นการเดินค่อยเดินค่อยเป็นค่อยไปนี่แหละ มันถึงจะทำให้ชีวิตเราเนี่ยได้เรียนรู้ได้ได้เต็มที่แต่ถ้าเรารีบวิ่งรีบเดินเนี่ยเราไม่รู้เลยว่าไอ้ที่ขวางอยู่ข้างหน้ามันคืออะไร
ค่ะ จ้ะ
อืมบางทีเราวิ่งไปสะดุดตอ
ก็ล้มอ่ะเนาะปู่เนาะ
บางทีก็ล้มเพราะฉะนั้นเราค่อยเป็นค่อยไปดีกว่าลูก
จ้ะ
อืมอย่าไปรีบเร่งการสร้างบุญบารมีก็เหมือนกัน อืม ค่อยทำค่อยสร้างค่อย ทำไป
จ้ะ
อืมเรามีร้อยเราทำหมดทั้งร้อยเรามีอะไรล่ะ
เราก็ไม่มีกินแล้วเนาะปู่เนาะ
ไม่มีกิน
ค่ะ
ใช่ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเผื่อด้วย
แบ่ง จ้ะ
อืมการเดินไปข้างหน้าก็เหมือนกันเราก็ต้องเผื่อว่าเออทางข้างหน้ามัน มันจะราบเรียบเสมอไปไหมไม่มีนะลูก
จ้ะใช่ค่ะปู่
มันเป็นสัจธรรม
มีสุขมีทุกข์
อืม ใช่
เนาะปู่เนาะ
อืม
ค่ะ
มันเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นอย่าไปยึดเหนี่ยวอย่าไปยึดติด
ค่ะ
กับสิ่งที่มัน มันเป็นอนัตตานะลูก
จ้ะ
อืมมันเป็นอัตตา
ค่ะ
อืมอัตตาคือ เรามองไปเนี่ยมันเป็นอัตตาของเราเป็นคนที่มองแต่มันจะเป็นรูปเป็นสังขารนั่นนะ มันมันมันอยู่ที่บุญวาสนาของเรา
จ้ะ
อืมอย่างเรา จะเสี่ยงโชค อืมยังไงเราก็ถ้าเรายึดติดหนักๆเข้า มีหมื่นก็หมดหมื่นนะลูก
ใช่ค่ะปู่
มีพันก็หมดพัน
ค่ะ
นี่เรายึดติดเกินไป
ค่ะ
เพราะฉะนั้นให้เผื่อบ้าง
ค่ะเราต้องมีสติเนาะค่ะปู่เนาะค่ะ
มีสติสัมปชัญญะ อืมอย่าไปเชื่ออะไรโดย โดยพละการอย่าไปเชื่ออะไรจนเกินไป
จ้ะ
ก่อนที่จะเชื่อในเรื่องแบบนี้เราต้องให้รู้ด้วยตัวเราเองดีกว่า
ค่ะ
ถึงจะเชื่อได้ จับได้แตะได้นั่นเป็นของธรรมดาของโลกมนุษย์
ค่ะ
แต่สิ่งที่เรามองไม่เห็นมันจับไม่ได้แตะไม่ได้ก็เราก็อย่าไปเชื่อจนเกินไป
จ้ะ
อืม มันจะทำให้เราเนี่ยทุกข์ อืม เพราะฉะนั้นเราก็เดินสายกลางเอาลูกเอ้ย
จ้ะ
อืมเดินสายกลางอย่าไปยึดติดมันมาก
ยึด อย่าไปยึดติดแล้วก็
อืม อืม
แม้แต่ตัวเราก็ไม่ใช่ตัวเราเนาะปู่เนาะค่ะ
อืม ก็ใช่ไอ้แค่เรามาอาศัยร่างเขาอยู่แค่นั้นเอง
ใช่ค่ะ
ไม่รู้เขาจะ เอา ของเขาคืนไปวันไหนเราก็ไม่รู้
ค่ะ
เหลือแต่จิตต้องล่องลอยไปอีกแล้ว
จ้ะ
เมื่อจิตเราคิดดีปฏิบัติดีปฏิบัติชอบจิตเราก็ได้ไปสู่ที่มีความสุข แต่
ค่ะมาสรุปตัวเลขที่เห็นนะคะให้ท่านผู้ชมนะคะในงวดวันที่หนึ่งเมษายนนะคะ ที่ตำหนักของปู่ ชุดขาวหรือว่าปู่อนุชิตนะคะ เอดมณีก็ได้เห็นเป็นสี่เก้านะคะ อยู่ๆนะคะปู่ก็เอาหินนะคะมาให้ดูนะคะ บอกว่าหิน พญานาคว่าอย่างนั้นนะคะท่านผู้ชมเนาะ ก็มองเห็นตัวเลขเป็นสี่เก้าเก้าสี่นะคะ ท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวไหนก็คอมเมนต์บอกด้วยเด้อนะคะ ธูปเทียนที่ เอฟ ซี ส่งมานี่ยังยังเหลือบ้างไหมคะปู่ ตั้งแต่ปีที่แล้วเนาะค่ะเนาะ
ก็ อืมก็แม่ปู่ก็
หมดหรือยังเนาะค่ะ
หมดแล้วลูก
อ๋อหมดแล้วบอก
ก็ อันนี้ก็เหลือแต่พวกลูกศิษย์ลูกหาเขามานิมนต์
อ๋อ
อืมปู่ก็จะจุด ถวายตลอด จุดสวดมนต์ตลอด
อ๋อธูปที่ ธูปที่ เอฟ ซี พี่นะโมเนาะ
อืม
ชื่อนะโมหรือชื่อในเฟซ <laughs> ได้ส่งมาให้ก็หมดแล้วเนาะ
อืมอืม หมดแล้วเทียนขาวเทียนเล่มใหญ่อย่างเงี้ย
อ๋อ ค่ะ
เนี่ยอย่างเงี้ยอันนี้เหลืออยู่แท่งหนึ่ง
ก็ก็ใช้ทุกวันเนาะปู่เนาะ
ใช้ทุกวัน
นี่ใช้ทุกวันก็เลยหมดนะคะ
อืม อืมปู่ก็จะจุดแล้วก็สวดมนต์
ค่ะ
อืมทำวัด
หนูก็ไม่ได้ถามสักที
อืม
นึกว่ายังอยู่
อืมหมดแล้ว
อ๋อ
ก็จะได้จุดถวายก็จะมีเทียนเหลือง
ใน
ทุกวันเนี่ย
ในรถอาจจะมีบ้างหรือเปล่าเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวหนูไปดู
อืม
เอามาถวายให้กับปู่เนาะค่ะเนาะ
อืม เออปู่ก็สวดมนต์ทำวัดตลอดเลยทั้งเช้าเย็น
จ้ะ
อืมตีสี่ปู่ก็ลุกมานั่งภาวนาจิต
อืม จ้ะ
แผ่เมตตาให้กับลูกกับหลาน